สวัสดีค่ะเราเจ้า PONPA PAI CHINA วันนี้เราอยู่กับเพื่อนมากมาย
คนเดิมเลยค่ะ
แค่ชุดเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลย <laughs> ก็ถ่ายต่อเลย ก็แต่งคลิปใหม่ วันนี้ก็จะไปกินไหตี่เลา พูดสิคะไหตี่เลา
ไหตีเรา
ไม่ใช่ไหตี้เหลานะคะไหตี้เหลา
ไหตีเรา
เห็นไหมพูดถูกนะครับ โอ้ไหตี้เหลาค่ะ
ไหตีเรา
วันนี้เราจะไปกิน Haidilao กัน เย่ถึงแล้ว เซ็นทรัลเวิลด์เย่ อุ๊ยหนีห่าวเซ็นทรัลเวิลด์ถึงแล้วเย่ กำลังไปตามหา Haidilao นะคะ น่าจะอยู่ข้างบนๆกำลังเดินกันอยู่ ไหนไห่ตี้เหลา
ไฮอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไฮส้มตำ
ไห่ตี้เหลาอยู่ไหน ไห่ตี้เหลาอยู่ไหน หรือว่าไม่ได้อยู่ชั้นนี้
มีแต่ฮาจิบัง
เราอยู่ชั้น6หาไม่เจออ้าวบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
หรืออยู่ชั้นหกวะ
ไหนอะ
ชั้นหกปะ
ไม่เจอมันอยู่ข้างบนเปล่า
ไฮ ไม่ใช่
มันอยู่ข้างบนมั้ง
เออสงสัยอยู่
อยู่อีกชั้นนึงแหละไปใหม่ แล้วนี่สัญลักษณ์เล็กมากอยู่ข้างอินเค จะบอกว่าเนี่ย save ไอ้นี่มารหัสลับของร้านไหตี่จาก TikTok จีน วันนี้ก็จะมาลองใช้ดูว่าอันไหนบ้างที่ใช้ได้ ก็จะพูดทั้งจีนแล้วก็ไทยเลย นี่ถึงแล้วจริงๆถึงแล้วจริงๆเราจองไว้รอบ6 โมง ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วก็น่าจะใกล้ได้กินแล้ว ก็มาถึงไห่ตี้เหลาแล้ว วันนี้ก็ save โค้ดลับมา โค้ดลับร้านไหตี่ ก็จะมาลองพูดดูว่าได้ของจริงไหม เป็นนางฟงนางฟ้าอะไรก็ว่าไป พอเข้าร้านมานะคะเขาก็จะมีแท็บเล็ตมาให้สั่งอาหาร แล้วเขาก็จะมีเสิร์ฟถั่วมาให้ค่ะ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนมาให้ด้วย
เอาใหม่ไหม
สั่งอาหาร ผ่านแท็บเล็ต
ทีมแดกเนื้อถ่ายเป็นแบบทำแลบดีกว่าอันนี้10 จานอันนี้10 จานเชอรี่ขอคิวสั่งกันอย่างสนุกสนานคน
เอ๊ะถ่ายซื้อของเสร็จแล้ว เอ๊ะสั่งอาหารเสร็จแล้ว เอ๊ะ
วันนี้คนนี้ด้วยนะคะ
นี่คือแก๊งเรา นี่นะคะ น้ำจิ้มที่เราตักมา ดูจืดๆตามสไตล์คนไม่กินเศษพริก หม้อเริ่มเดือดแล้ว
มันเผ็ดแล้วก็จืดมาก
ใช่ไหม อันไหนรีวิวสิคะรีวิวเป็นยังไงบ้างถ้วยนี้ดูเผ็ดแซ่บเป็นยังไงคะ
มันเผ็ดแล้วก็จืดมาก
แล้วก็จืด
ไม่ต้องเติมซีอิ๊ว
อันนี้บอกจืดจืดกันหมดเลยทุกคน
ต้องลุกไปอีกรอบ
รุกไปอีกนะคะรุกไป ขมักเขม้นกับการตักน้ำจิ้มมากนะคะคนคนนี้ เป็นไงคะรสชาติน้ำจิ้มที่ปรุงมาด้วยฝีมืออร่อย กำลังจะชิมน้ำจิ้มที่ปรุงมาด้วยตัวเอง ดูรสชาติว่าใช้ได้ไหม
มันคือสิ่งนี้แต่มันกลิ่นมาก มันมีแต่พริก
ใช้ได้ไม่เผ็ดกำลังดีใครอยากปรุงตามก็เดี๋ยวจะบอกให้ว่าปรุงยังไง นี่คือน้ำจิ้มเมื่อกี้ที่กินเข้าไปจะบอกว่าใส่กระเทียม ใส่น้ำมันงา ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่มะนาว แล้วก็ใส่ผักชี ก็คือแบบเบสิกมากๆ แต่ว่าอร่อยใช้ได้
ลองมะเขือเทศ
เหมาะแก่คนไม่กินเผ็ด อย่างเรา
ลองมะเขือเทศแล้ว
หมูมาเสิร์ฟเพิ่มแล้ว
ขออนุญาตนะคะทานเนื้อได้ทั้งห้าท่านเลยไหมหรือว่า ค่ะคนนี้ไม่ทาน ฝั่งนี้ไม่ทานนะ
คนเดียวเลยค่ะ
โอเคอันนี้จะเป็นเนื้อติดมันสไลด์นะคะ อันนี้หมูใช่ไหม ใช่ค่ะ เอาอันนี้ อันนี้เป็นเนื้อแกะแล้วก็อันนี้เป็นสามชั้นคุโรบุตะค่ะ
จิ้มจิ้มจิ้ม จะกินโชว์แล้ว ขิง
เนื้อแกะดีอ่ะ
อุ้ยเขาเอาเส้นมาแล้ว และแล้วก็ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย ถึงเวลาพูดรหัสลับร้านไหตี่แล้ว รหัสแรก ฉันเป็นนางฟ้า เอาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเป็นนางฟ้าแล้ว เอาเลยจูลี่
เฮ้ยอย่าเขยอย่าเขย
เอาเลย พี่คะ
ฉันเป็นนางฟ้ามากินไห่ตี้เหลา
เข้าไปในห้องแป๊บนึง ได้เลย
อยากเห็นบางคนพูดจีนอ่ะ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด
แล้วแล้วเนี่ย
เชียร์หนีไรใช่ไหมที่หล่อละ
พูดหรือยังคะ
แล้วเราจะพูดให้อีกรอบพูดให้เพื่อนอีกรอบ
โอเคค่ะ
น่ารักว่ะ
โอ๊ยได้เป็นนางฟ้าแล้วไม่อยากเชื่อเลย วาวซ่า เชื่อหรืออะไรชื่อหัวกลัวแล้ว ได้แท่งไฟมา รหัสที่2ซุปมะเขือเทศของร้านนี้อร่อยจัง
这家的汤非常好喝。
เมื่อกี้เขาเอาอันนี้มาให้แล้วที่เราพูดไป ถึงแม้จะไม่ได้ซอสมะเขือเทศเอ้ยถึงแม้จะไม่ได้ซุปมะเขือเทศแต่ได้ซุปเห็ดมา
เมื่อไหร่เบียร์จะมาวะ
ไห่ตี้เหลา YYDS
หรือว่า มึงก็เทเอาน้ำแข็งใส่ดิ แล้วก็เอาไป ช่างแม่งอ่ะมันก็ได้รสชาติเหมือนกันแหละ
รหัสที่3อยากกินกระต่าย อันนี้เขาว่าจะได้พุดดิ้ง
กินกระต่าย
兔兔特别可爱，什么可以吃兔兔。
มันมีคนรักอันนี้ไหม
อันนี้ก็จากที่ลองโค้ดลับเมื่อกี้ที่เอามาจาก TikTok จีนนะคะ ก็คือใช้ไม่ได้กับที่นี่ก็คือต้องไปใช้ที่จีน เสียใจอยากได้ขนมกระต่ายมากินมาก แล้วเราก็กินหมดแล้ว เย้ ก็กินหมดแล้วก็ไปเอาขนมหวานมา นี่คือขนมหวานที่เราหยิบมา มีสาคูด้วยวันนี้อาจจะมองไม่เห็นต้องคุยขึ้นมาก่อน สาคู ก็สาคูเราจะมาชิมสาคูกัน อร่อย นี่เรากำลังเดินมาหยิบไอติมมาเดินหยิบไอติมหน้าร้าน
ไหนคือไอติมหน้าร้าน
<laughs> ทำไมเราถึงหน้าร้านเรายังไม่เจอไอติม <laughs> งงเดี๋ยวนะไอติมหน้าร้าน นี่คือไอติมหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไอติมนะอันนี้ ตุ๊ตุ๊ <laughs> ไหนคือไอติมมางงหาก่อน เราเดินไปหาไอติม ไอติมหน้าร้านคือตรงนี้นี่เอง ในที่สุดก็เจอ นี่คือไอติมหน้าร้านบาวซ่า อ๋อเขาเป็นถ้วยเราหยิบได้เลย
เอาอะไรดีมีอะไรบ้างอ่ะ ตรอเบอรี่วานิลาสตรอเบอรี่ไหมทำไมสตรอเบอรี่เหลือเยอะวานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แบบเอาอะไรวะวานิลาอันนี้คืออะไร
และแล้วเรากินเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปคิดตังค์แล้ว ก็คือสิ่งที่เรากินไปทั้งหมด เอ๊ะกินเสร็จแล้วไหตี่เลาวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เย้
โดนค่าเสียหายกันไปประมาณ
500 กว่าบาทต่อคน
รวมแล้ว
ต่อคนก็คือทั้งหมด
ค่ะ
3,300 ใช่
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยมากแต่
อร่อยนะ
บริการเป็น
ใช่
น้ำจิ้ม
ไงบ้างคะ
ดี
ดีนะ
นางฟ้านางฟ้า
มาก นางฟ้านะคะได้มา
ได้กระทามา เราก็ได้ซุปฟรีมาด้วยเหมือนกัน ก็ดีจริงๆ ก็จะมากินอีกไง กินอีก
กินอีกกินอีกมาได้มานะ
กินอีกที่จีน กินอีกที่นี่ ไม่รู้ ก็
อ่ะ
to be continue
บ๊ายบาย
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ก็จบแล้วกับไห่ตี่เลา
แล้วก็ไป
ไปกินอะไร บ๊ายบาย